ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องของก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับพี่น้อง
นี่ก็เช่น
ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมครับพี่น้องก็อย่าลืมครับเข้ามาติดตามเข้ามารับชมนำกันครับผมครับก่อนที่จะไปติดตามตัวเลขแนวทางในงวดที่จะถึงครับไปเบิ่งเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมากันก่อนครับพี่น้องครับวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามสี่ครับพี่น้อง เลขล่างออกหนึ่งศูนย์ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งตัวอย่างนะครับเนาะครับสำหรับครับผมท่านอาจารย์เซียนพิมายครับพี่น้องครับในงวดที่ผ่านมาครับผมวนล่างครับพี่น้องวิ่งรูดเด่นหนึ่งรองห้าครับผมครับ สำหรับเลขหนึ่งกับเขาเต็มๆครับพี่น้องครับเลขออก หนึ่งศูนย์ล่างครับผมครับสำหรับครับเลขจับคู่กระลุดไปครับพี่น้องครับบอกเป็นอย่างครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามากันแล้วก็มาติดตามมาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมไปนำกันครับผมกับแอดครับผมมื้อนี้แอดจะพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ ไปยังท่านอาจารย์เซียนพิมายครับที่กรุณาเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม
เบิ่งบ่
ครับ อ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับงวดที่จะถึงครับผม
ตัวนั่งไว้ที่ ตัวบินของโกอยู่
หือวันนี้ผมตั้งใจ
สู้รวด
วันศุกร์ที่สิบสี่ครับพี่น้องสำหรับลาวพัฒนางวดที่จะถึงครับผม
เป็นแต่สบายดีไหม
วันศุกร์ ที่สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก
เพิ่นส่งมาให้แตะดนไปบ่าวแหลม
ส่งมาเมื่อคืนครับผมหลังเลขออกคุยกันกับเพิ่นแหละเพิ่นกะ
ครับผม
คำนวณส่งมาให้เลยครับผม
ครับก็มาให้บ่าวแหลมเป็นผู้บรรยายตัวเลขให้
ครับ ครับผม
เอฟ ซี เบิ่งไปนำกันนะครับ
ครับสำหรับมื้อนี้เป็นเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ เซียนพิมาย ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามากันแล้วกะครับผมอย่าเพิ่งใจร้อนกดหนีไปทางอื่นครับผมครับอยู่เบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกันกับแอดมินครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนนะครับเนาะ บนล่าง วิ่งรูด สำหรับงวดนี้ครับผมท่านอาจารย์เซียนพิมายครับ ให้มา ห้ากับเก้าครับผม ให้มาเพียงสองตัวครับผม ครับถือว่า บ่หลายหางนะพี่น้องบ่หลายตัว ครับอาจารย์เด่นเก้าครับพี่น้องรองห้า ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สายวิ่งสายหลุดกับบ่ควรพลาดกันนะครับเนาะ
อืมวิ่งเก้าเด่นเก้าตัวนี้
ครับผมเด่นเก้า
อาจารย์เซียนพิมาย
เด่นเก้ารองห้า ครับสายวิ่งสายลูดครับผมพิจารณาตัวเลขแนวทางการเบิ่งดีๆครับพี่น้องอย่าลืมเอาไปเปรียบเทียบหรือเทียบเคียงกับตัวเลขที่เฮามักกันนะครับ
มาแล้ว ลาวพัฒนา เซียนพิมาย
ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันครับผม
วันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกหก
เก้าสองครับ
ดูไว้เป็นแนวทางครับ
เก้าแปด เก้าศูนย์
ลาวพัฒนา
ห้าสอง ห้าแปด ห้าศูนย์ครับผม
โอ้นี่หกตัวบ่เซียนประตัด
ครับเลขหกแม่นครับเลขหกตัวหกหางครับผม
ครับ
ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามกันเบิ่งอยู่กะมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้
เซียนพิมาย
ครับมาเบิ่งครับผมตัวเด่นๆกันครับพี่น้อง ครับเก้าสอง เก้าแปด ห้าสองครับผมครับอาจารย์เด่นให้เพียงสามหางครับผมครับสำหรับตัวรองก็จะมีเก้าศูนย์ ห้าแปด
ที่สิบสี่กคหกหก
ห้าศูนย์ครับผมครับ ขออนุญาตครับผมให้ไล่เอาไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อความชัดเจนครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามากันแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับท่านที่ครับเข้ามาหาตัวเลขหาแนวทางครับผมในการเอาไปเลือกซื้อเลือกหาเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้องครับผมที่เข้ามากันแล้วครับผมแฟนกับแฟนช่องก็ต้องขอขอบพระคุณกันทุกผู้ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใหม่ครับที่เพิ่งเข้ามา เจอคลิปนี้เนาะพี่น้องก็อย่าลืมครับผมกดติดตามเอาไว้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมครับ พี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางครับผมที่เด็ดๆครับผมครับสำหรับพี่น้องครับผมที่กดให้แล้วครับผมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมีความคิดเห็นมักเลขตัวใดบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขจับคู่ก็อย่าลืมครับพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปกันเยอะๆครับผมครับเพื่อพี่น้องจะได้เป็น หนึ่งในส่วนเนาะพี่น้องครับในการคัดสรรตัวเลขเด็ดๆครับผมครับเอาไว้พี่น้อง เอฟ ซี ของเฮาครับผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นก็จะได้พิจารณาใส่กันกับตัวที่เฮาเด่นให้ครับผมครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็บ่ต่างกันครับผมกับอาจารย์คำนวณหวยครับพี่น้องครับเนื่องด้วยครับผมเฮาใส่ใจครับผมในรายละเอียดการลงคลิปดูคลิปกับเบิ่งแต่ต้นจนจบครับผมครับบ่ได้กดข้ามไปมันจะเฮ็ดให้เฮาเกิดทักษะครับพี่น้องบ่ต่างกันกับอาจารย์คำนวณครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนก่อนจากกันครับผมขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานครับผมร่ำรวย ถูกหวยไปกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผมในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาครับผมตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของก้าวพารวยบ่าวแหลมพารวยก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับผมเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม